อ่าเริ่ม ครับทดสอบใส่กระสุนสองนัดก่อนนะครับ สองนัด บรรจุ โอเค ปืนพร้อมเป้าพร้อมเป้าสะอาดไม่มีสักรูเลยนะครับ เหมือนเดิมครับทักษะ การวาง เท้านะครับ เออเคลียร์เป้าโอเค เริ่มนะครับ อ๋อขอโทษครับ เกือบไปเกือบไป ให้ยิง double <laughs> เกือบไปแล้ว เอาใหม่นะครับผม ยิง double เท่านั้นนะครับ เริ่มครับ สองนัดนัดแรกพลาดครับ นี่ขายใกล้ๆนะครับผม นัดแรก พลาด นัดสองถึงจะเข้า อย่างว่าครับนี่คือการซ้อม เนี่ยครับผมมาให้ดูเป้าชัดๆนะครับ นัดแรก พลาดโซน A นะครับผม ส่วนนัดที่สอง แก้ตัวได้มาอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองอีกสักสองนัดนะครับ อีกครั้งหนึ่งในระยะนี้นะครับ โอเค วิวสวยเนาะ <laughs> ครับ เดี๋ยวก็จะมาลองยิงอีกสองนัดดูนะครับผม ว่า จะยิงดีกว่าเดิมหรือไม่นะครับ สองนัด บรรจุ ครับผมเรียบร้อยครับ จัดระเบียบท่าทางอีกทีหนึ่ง ตำแหน่งเท้าตำแหน่งแขน พร้อมนะครับ เริ่มยิง ปืนเคลียร์ ปลอดภัยครับ มาดูเป้ากัน นัดที่สองเอ้ยรอบที่สองนะครับ อีกสองนัด คราวนี้นะครับ โอ้ แก้ตัวได้ดีมาก เกือบขายหน้าแล้ว <laughs> ครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับผม ฝึกยิงแบบนี้ให้คล่องก่อนนะครับ แล้วค่อยยืดระยะไปนะครับ ถ้ายืดระยะได้แล้วชำนาญแล้ว ทีนี้ ก็เป็นท่วงท่าการยิงฮิปสไตล์คุณเลยนะครับ จะยิงแบบ เอียงตัวหรือย่อตัวแบบนี้นะครับผม ได้หมดนะครับ หรือว่าเดินยิงอย่างนี้ นะครับ เป็นการต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคนที่จะฝึก แต่ถ้าท่านที่ยังไม่เคยฝึกเลย หรืออยากจะเรียนรู้ก็แนะนำนะครับผมให้ลองทำแบบนี้ดูก่อนนะครับ สำคัญคือระยะอย่าเพิ่งไกลมากนะครับ โอเคสำหรับการฝึกยิงฮิปนะครับ สไตล์คาวบอยแบบนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับ